ทีนี้มาดูในเซตของ หมายเลข3นะครับจะไม่มีทุกเลขนะครับของผมจะมีเฉพาะที่ผม จับออกมานะครับแล้วก็ ยังคงยืนเลขเดิมไว้นะครับ กลุ่ม38แล้วก็83นะครับซึ่งออกเมื่องวดที่ผ่านมาซึ่ง ตำแหน่งดาวมันยืนอยู่เหมือนเดิมก็คงที่จะต้องให้ความสำคัญของดาวไว้นะครับคือนำเลขชุด3ตัวนี้มาแปลง79 97 29 27ก็ยังได้อยู่นะครับที่16ตุลาเนี่ยนะครับก็เป็นวันเสาร์ส่วนช่วงเวลาเนี่ยนะครับผมมองว่า เป็น7ในช่วงเวลาของช่วงเวลาบ่าย3เนี่ยนะครับ หมายเลข2ก็สวยนะครับตัวนี้ เกณฑ์หมายเลข2เนี่ยเผื่อไว้แล้วกันเผื่อท่านชอบดึงออกมาอีกชุดหนึ่งเผื่อไว้นะครับเผื่อชอบนะครับก็เป็น27 72นะครับดูว่าจุดยืนดาวมันดีก็โอเคดึงออกมาให้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในวันที่16ตุลานะครับ